การนวดเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ทำไมต้องเว้นเฉพาะส่วนสำคัญ IQ Oil Cream for Men ครีมนวดสำหรับผู้ชาย ได้รับการพัฒนาสูตรโดยหมอนพพร ผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทางเพศ และปัญหาคู่รักมายาวนานกว่า 40 ปี IQ Oil ครีมนวดเฉพาะที่สำหรับผู้ชาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตไปสู่อวัยวะเพศ ใช้ร่วมกับการนวดเพื่อให้หลอดเลือดขยายตัว เสริมสร้างความแข็งแรงแก่กล้ามเนื้อเฉพาะส่วนให้ดีขึ้น โดยเฉพาะกล้ามเนื้อสปองจี้บริเวณองคชาตด้วยสารสกัดที่เปี่ยมด้วยคุณค่าจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% จึงไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง สารสกัดกวาวเครือแดง อุดมด้วยสารไฟโตแอนโดรเจนที่มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศชาย ซ่อมแซมอวัยวะที่เสื่อมสภาพให้ฟื้นคืนอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดี ลดอาการปวดเมื่อยและอ่อนเพลีย สารสกัดโสมเกาหลี ช่วยในการปลดปล่อยสารไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารสำคัญที่กระตุ้นให้หลอดเลือดในองคชาตและกล้ามเนื้อคลายตัว จึงเพิ่มการไหลเวียนของกระแสเลือดไปสู่อวัยวะเพศชาย ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง สารสกัดกระชายดำ ประกอบด้วยสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์กระตุ้นอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ กระตุ้นการขยายตัวของอวัยวะเพศชาย บำรุงฮอร์โมนเพศชายให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย IQ Oil ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีนาโนทางเครื่องสำอางและเภสัชกรรม ที่เรียกว่านวัตกรรมนีโอโซม ทำให้เนื้อครีมมีโมเลกุลขนาดเล็ก จึงซึมซาบผ่านผิวหนังได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ทำให้สารสกัดออกฤทธิ์ที่ได้ผลดีกว่าเนื้อครีมธรรมดา IQ Oil ครีมนวดเฉพาะที่สำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองแล้วว่าปลอดภัยเห็นผลจริง จนคุณสังเกตได้ IQ Oil ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิตรักที่ง่ายขึ้นของคุณและคนที่คุณรัก